โอ้ปลานึ่งกระเทียม
นึ่งมะนาว
เออ <laughs> ทุกอันนั้นคือน้องรัฐของเรานะทุกคนรู้สึกว่าจะผอมลงเยอะเลยพ่อครัวก็อารมณ์ดีผู้ช่วย โอ้โหสุดยอดไป นี่เลย ร้านที่น้องทำงานอยู่นะคะก็สิประมาณนี้เลยมีทุกอย่างมีครบทุกอย่างจ้ะก็จะมีลูกค้านะคะมานั่งกินแพรว่าก็นั่งกินอยู่บอนนี้เนาะเพิ่นก็เก็บแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยร้านใหญ่อยู่นะโน่นเลยใหญ่อยู่นะ นี่คือพ่อครัวหัวโจ๊กนะคะทุกคนก็คือหัวหน้าเลย นี่แม่ครัวหัวโจ๊กนี่เลยจ้าก็คือหัวหน้าเนาะนั่นคนนั้นน้องรัดนะ ทำอยู่ตึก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 เป็นผู้ช่วย อือหือ นี่เลยค่ะ ลูกน้องกับเจ้านายเป็นกันเองมากๆเลยนะทุกคนเนาะ ผู้ใดที่อยู่บางไงก็มาสนับสนุนได้เด้อ นี่เลยจ้า พ่อครัวก็ใส่แมสด้วยเวลาทำกับข้าวโอ้โหเยี่ยมรักษาความปลอดภัย เป็นระยะห่าง <laughs> โอ้โห
หั่นพริกเลยเด้อกระเทียมมาเด้อมือมันน่าจะออกแล้ว
อืมอือหือ รวดเร็วทันใจ อืมเมนูหยังเลยนี่
กบผัดชา
กบผัดชา
ใช่
โอ้ เมนูแรกที่เห็น กบผัดชา อ๋ออันนี้คือกบมานี่
เออ
กบผัดชาโอ้
หอมเป็นบ่
อืม
หอมบ่
ยอด
เพื่อรสกบผัดชา
หอมหอม ก็มาปรุงรส ปรุงปรุงโอ้โห สุดยอดเมื่อนาสิมารีวิวใหม่ วันนี้ไม่ไหวมันคำบด โอ้พริกไทย เออใส่โหระพา โอ้กบผัดชาจักบาทนี่คะ
แปดสิบบาท
จัก โอ้โหสุดคนกว่าจะได้กิน สุดยอด จบก่อน
หน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอเค เยี่ยมค่ะอันนี้ค่ะทุกคนพ่อครัว <laughs> พ่อครัวทั้งรอทั้งอารมณ์ดีนะคะ <laughs> อันนี้คือ
หมูย่างต้มยำเนื้อปลา
นี่เลย
ตับหวาน
อืม โอ้ลูกค้ายังมาตลอดเลยนะทุกคนเอาเลยจริงๆเลยเนี่ยเป็นเวลาจะห้าทุ่มแล้วนะพี่น้องนะคะแต่ลูกค้ายังมาแบบต่อเนื่องเลยอะแสดงว่าร้านนี้ขายดิบขายดี นี่เลยจ้ะรู้เลยโน่นฝั่งโน้นลูกค้ากำลังมา อันนี้คือเมนูยังคะเนี่ย
หนึ่งมะนาว
อ่าปลานึ่งมะนาว นึ่งกระเทียม
หนึ่งมะนาว
เออปลานึ่งมะนาวไม่ใช่ปลานึ่งกระเทียม
ฮะ
<laughs> เริ่มแล้วทุกคนเริ่มลืมแล้วปลาหนึ่งมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ยต่อไปก็เป็นปลาหนึ่งมะนาวค่ะทุกคนน้ำจิ้มปลานึ่งมะนาวเด้อปลากระพงนึ่งมะนาว
ไปนมเร็วหน่อย
นี่เลยกำลังทำน้ำจิ้มนี่เลยน้ำจิ้ม
อ่านี่
เห็นนี่เลยนี่ค่ะ
ไปไหนมาวะไปไหนมา
อืมลูกพ่อค้าก็เป็นคนอารมณ์ดีนะคะเอ็นออกมาก็เลยแบบอือหือสุดๆอ่ะโอ้โหนี่ค่ะ
ฮะเอาดิเพื่อนเอาดิเอาเบียร์ให้ฉันหน่อยขวดหนึ่ง
อือหือทั้งขายของไปนำโฆษณาเบียร์ไปนำนะคะ <laughs> นี่เลยโอ้โหไฟลุกวับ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 โอ้โห
โยหมดค้างหมดเหลือแค่สิน
เอาเงินไปไหน
นี่เลยทุกคนนี่ต่อไปเป็นเมนูต้มยำต้มยำเนื้อปลานี่เลยทุกคนเห็นเนื้อปลาไหมคะอ่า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 นี่เลยเนื้อปลาเมนูต้มยำหัวปลาต้มยำเนื้อปลานี่นะทุกคนต้องดูด้วยว่ากี่ช้อนกี่ช้อนนี่คือต้มยำไปอ่าต้มยำนี่เลยค่ะต้มยำโอเคนี่คือเมนูตับหวานนะคะจานละจักบาทค่ะนี่ตับหวาน
อันนี้ อันนี้หมอตะวัน
อันนี้
หกสิบบาท
โอ้หลายอะไรแม่ทุกคนหกสิ <laughs> อยากจะกินนะไม่อยากให้ไม่อยากเอาให้ไปเสิร์ฟลูกค้าอยากจะกินเอง <laughs> ค่ะในร้านนี้มีทุกอย่างอันนี้คือเนื้อย่าง
นี่
คะ
นี่บัวลอย
อันนี้คือเมนูก้อยขมจ้าโอ้ก้อยขมยั่วๆจ้ะโอ้โหสุดยอดอือหือโอ้อันนี้คือเมนูดิดกุ้งกุ้งแช่น้ำปลาจักบาทนี่อ้าย
แปดสิบ
โอ้เด็กกุ้งไล่โตอยู่นี่นะคะพ่อครัวพ่อเชฟโอเคค่ะนะคะอืมอันนี้เลยก็จัดเรียบร้อยแล้วค่ะอืมนี่เลยค่ะเมนูอืมอย่าลืมเด้อผู้ติดตามก็หกหมื่นกว่าต้องมีสักคนแหละแบบค่ะเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเวลาเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะคะทุกคนเนาะห้าทุ่มครึ่งนะคะพี่น้องนะคะลูกค้าก็ยังมาเรื่อยๆเลยนะคะหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยถ้าผู้ใดที่เป็นลูกค้าประจำเนาะเพิ่นก็สิบริการส่งนะคะ <laughs> นี่เลยกำลังจัดของ อ่า นี่ พ่อครัวหัวโจก พี่น้องร้านนี้หันขายสิบกว่าปีแล้วนะเด้อสิบอกให้ <laughs> เมื่อกี้ก้าพนาลี น้องรัด จ้า นี่จ้า
จะเป็นสู้
น้องรัดของเรา พี่น้องเอ้ย ร้านนี้หันขายสิบกว่าปีแล้วนะทุกคนเนาะลูกค้าที่เขามาในร้านนี้บอกเลยว่าสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งนี่บ่แม่นสิสองสามอย่างนะสี่ห้าอย่างขึ้นไปขนาดมากแค่สองคนนะทุกคนเนาะนี่เลยสังเกตได้ดูเลยเนี่ยมาสองท่านเองนะคะทุกคนแต่ว่าสั่งเยอะมากพี่น้องเอ้ยโอ้โห สุดยอดสมแล้วว่าขายสิบกว่าปี มีครบทุกอย่างเอาจริงๆเลยมีครบทุกอย่างนะพี่น้อง คะ
วันนี้เป็นคนละแท่งไหม
ไป
ไอติมคนคนละแท่งไหม
ไปเอาแล้วเอาพี่ไปผักพี่รัดด้วย จะเอาอะไร
ไปขอไปเอาน้ำดีกว่า
น้ำอะไร
เอาน้ำเปล่าดีกว่า
เอาไปทำไมน้ำเปล่าที่บ้านที่
ไม่ใช่น้ำเปล่าเลยน้ำพวกเนี้ย
ไป ขนมไม่เอาหรือ
ไม่รู้คุณเจ้าเจ้าเขาถามขนมไม่เอาหรือ
โอเค พี่รัฐและเพราะว่าหนูกินข้าวสแน็คแจ็คแล้ว พี่ให้ให้คนละหนึ่งอย่างไป ไปจ่าย วางได้เลยครับ ไม่มีค่ะ สี่ชิ้นหนึ่งร้อย นี่ทุกคนนะเขาก็พาน้องๆออกจากเซเว่นแล้วพากันยางไป บอนที่อ่ะเขาขายของเนาะ อันนี้ก็มาตลาดบางใหญ่นะพี่น้องเนาะครั้งแรกเลยที่พี่ว่าได้มาตลาดบางใหญ่แถวนี้เนาะ เพราะว่ามาเยี่ยมน้องรัดนะคะน้องรัดมาทำงานแถวนี้เนาะแพรวาก็เลยมา แวะนะคะ หลังจากที่ซื้อโกโปรแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้จ้า นี่เลยค่ะ นี่เลยโอเคนะคะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อ จบคลิปแล้ว โอ้นี่เอาพวกว่าจะไปใส่ระบาดเนี่ย โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมยามใหม่พี่น้องเอ้ยจะมากินใหม่เนาะแซ่บอยู่นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แพรว่าน้ำเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ